สวัสดีครับมาถึง EP ที่ 2 ของทีม Prototype Racing ครับ ในขณะที่กำลังขับไปที่อู่ เพื่อไปดูอีกคันหนึ่ง ก็จะเล่าประวัติคันนี้นิดนึง นะก็ได้รถคันนี้มานะครับ จากคนรู้จักคนหนึ่งแล้วก็ พอได้มาปุ๊บผมก็เอาไปถ่ายของเหลวทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ หม้อน้ำ เฟืองท้ายเพราะคันนี้ขับหลัง ที่อู่ เกริกไกรเลิศ นะฮะแล้วก็ ทำอะไรอีก คันนี้ก็เอาไปเช็คช่วงล่างด้วย ทุกอย่างก็ยังปกติดี เอาไปโหลดที่ Race Auto Tire ไปโหลดจัด fitment ที่ Race Auto Tire ไปใส่ Magic Collar ซึ่ง Magic Collar สำหรับผมนะ ผมว่าผมชอบ รถแข่งที่ผมทำผมใส่ทุกคัน รถแข่งที่ลูกค้ามาให้ทำผมก็แนะนำให้ใส่ทุกคัน รถบ้านผมยังใส่เลย มันเป็นแหวนที่รอง น็อต ระหว่าง subframe กับตัวถัง ชัสซีให้ตรงนะครับ แล้วก็พอมันตรงทุกอย่าง เข้ารูป มันก็จะไปทำงานที่ช่วงล่างเยอะ หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ คือมันทำให้รู้สึกเลยว่าการทำงานของช่วงล่างโช้ค พวกเนี้ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีอะไรอีก ล้างรถผมจะล้างที่ Fresh Car Wash นะครับของโกเร็วยันเงา ค้ำโช้ค Covering ผมก็ได้จาก คนในกลุ่มของ Altezza นะฮะ แล้วก็ล้อที่ตอนนี้เห็นว่ามี หน้าเป็นสีดำหลังเป็นสีเงิน ก็ผมก็ให้คุณโก้เร็วยันเงาหาให้ใหม่ ซึ่งก็ประมูลมาได้จากYahoo Auction ครบชุด ก็เดี๋ยวรอ น่าจะมาเดือนหน้า นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อู่เกริกไกรเลิศครับ บนถนนเส้นกาญจนา เลยถนนนครอินทร์มาประมาณ 2 กิโลซ้ายมืออยู่ที่ตีนสะพาน ผมก็เอารถ Altezza ผมมา อย่างที่บอกไปขั้นต้นครับ ว่าทำอะไรไปบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกก็คือไป reflash remap กับพี่วิชัย นะครับ ที่ถนนอ่อนนุชมา ก็ทำให้ รถตอบสนองดีขึ้น นะครับ ตอนนี้เราก็เอามา นี่เรามาเปลี่ยน regulator ตัวนี้ คือตอนแรกรถที่ได้มาเนี่ย มันมีปัญหาตรงที่ เป็นรถออโต้นะครับ แล้วก็ ออกตัวสะดุดที่หมายถึงว่าสะดุดเยอะเลย สะดุดแบบว่า เหมือนกับน้ำมันไม่เข้า แต่ครั้นี้ก็ถอด หัวฉีดทุกอย่างคือ เช็คหมดแล้ว ถอดหัวฉีดมาล้าง มา test คราวที่แล้วก็เปลี่ยนกรองเบนซิน ดีขึ้นมา มันพอเปลี่ยนเสร็จมันดีขึ้นเยอะเลย แต่ก็ยังมีสะดุดบ้าง ก็เลยคราวนี้มาเปลี่ยน ลองดู regulator นะครับวันนี้เบิกใหม่เลย แล้วก็ปั๊มติ๊กคันนี้มาเป็น ของ Volvo ของอเมริกาของซิ่งอยู่แล้ว แต่ว่ามัน ขนาดมันไม่ได้ ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้มัน เดิมๆ ดีกว่าก็เลย ลองเอาปั๊ม J มาดู มาใส่ดูนะครับ เสริมอีกอย่างครับ น็อตล้อแบบนี้ แล้วก็ตัว hub ring กันสั่น แล้วก็ อะแดปเตอร์ สามารถติดต่อได้ที่ FSS Racing ครับ FSS Racing หาให้ได้หมดครับ อะไรที่เกี่ยวกับล้อๆเนี่ย คันนี้คือเปลี่ยนอะไรได้ใหม่ ผมเปลี่ยนหมด ผมไม่ชอบใช้ของมือสองถ้าไม่จำเป็นนะถ้ามันหาไม่ได้มันก็ต้องใช้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยนเพื่อความสบายใจเพราะรถคันนี้มันปี 2000 ก็ 20 ปีละ 20 ปีอีกนิดนึง 20 กับอีก 6 เดือน นะฮะก็ อะไรทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ และนี่ก็คือเจ้า Altezza 1 หรือ AKA A1 ครับ Altezza กับเครื่อง 2J 800 ม้า 800 ม้าจริงๆ ขับ ลองขับ 2 เกียร์รู้เรื่อง ยกแทบไม่ทัน นะฮะ ก็ภายในเดิม ดูเหมือนไม่มีอะไร ภายนอก ดูเหมือนไม่มีอะไร ล้อเวิร์กเบรก TRD ช่วงล่าง โช้ค Blitz ค้ำ TRD ดูของแต่ง เจ้าของเก่าเคลมว่าของแท้ทั้งหมดนะครับที่ใช้ภายนอกภายใน ก็คันนี้ซื้อมา ไม่ได้ หวังว่ามันจะเป็นรถที่ perfect นะฮะเพราะว่า รถ 800 ม้า ทำมาแล้ว 2-3 ปี เชื่อว่าต้องผ่าน หลายตีนแล้วฮะ ผ่านหลายตีน แล้วแต่ละเกียร์คงไม่ได้ขับกันปกติ เพราะเช่นกันคันนี้ได้มาปุ๊บก็เอามาเปลี่ยนของเหลวทั้งหมด นะครับแล้วก็ คันนี้เซ็ตมาเป็นรถ drag การจูน ของเครื่องคันนี้ก็คือรถ drag รอรอบค่อนข้างถึงต้องเกิน 3,000 รอบอะถึงรถจะพุ่ง นั่นแหละครับก็ เอามาก็เปลี่ยนของเหลวทั้งหมดเช็คช่วงล่างเช็คหัวเทียนเช็ค หัวฉีด ก็คือเป็นก็เรียกว่าเป็นรูทีนของผมถ้าผมซื้อรถมาผมจะเช็คใหม่หมดเลยเปลี่ยนอะไรได้เปลี่ยน ไม่อยากเสี่ยง ตอนนี้ปัญหาที่มีคือความร้อน เช็คในหลายๆจุดแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่เห็นเรื่องประเก็นแลบหรืออะไรก็ตาม ก็ ตอนนี้กำลังติดตั้ง เกจวัด ความร้อนอยู่ ก็เดี๋ยวรอดูว่า หลังจากติดแล้วจริงๆก็มี ZD แต่เป็น ZD ปลอมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจกับเกจปลอมเท่าไหร่ ก็เลยซื้อของแท้มาใส่เดฟฟี่ของแท้ นะครับ ก็ต้องรอดูใส่หลังจากใส่เกจวัดแล้ว ถ้าความร้อนปกติก็ รอดตัวไปจบไป แต่ถ้าไม่ก็ต้องหา แต่ว่าขออย่าให้ มีปัญหาเลยนะครับ ก็หลังจากที่ถ้า ทุกอย่างปกติก็จะเอารถไปจูนใหม่จูนให้เป็น Step Drift ให้รอบต้นๆมันมาเร็วหน่อยในการออกตัวในการจะทำโดนัทอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ก็คอยติดตามครับ A1 กับ A2 หลังจากที่ซื้อรถคันนี้มาครับอธิบายกันอีกครั้งหนึ่ง รถมีอาการสะดุดออกตัวลำบาก ก็ไปให้พี่วิชัย reflash ดู ก็อาการดีขึ้นเร่งดีขึ้นแต่ก็ยังมีอาการสะดุดอยู่ ผมก็ ลอง เช็คหัวฉีดปกติ ลองเปลี่ยนกรองพอเปลี่ยนกรองไปแล้วเนี่ย จากอาการสะดุด มันดีขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่ง นะฮะแต่ก็ยังมีสะดุดอยู่ คราวนี้ ทางคุณไทย เจ้าของอู่เกิดไกลเลิศก็บอกให้เปลี่ยน regulator แล้วก็ปั๊มติ๊ก นะก็วันนี้ก็เลยมาเปลี่ยน regulator กับปั๊มติ๊กผมก็เบิกใหม่เลย ก็เมื่อกี้จากที่ขับออกมา กลายเป็นเร่งดีขึ้นอีก เหมือนกับว่าการทำงานของระบบน้ำมันดี มัน flow นะครับก็ถือว่า เป็นการลงทุนไปไม่ได้แพง แล้วก็ได้ผล หลังจากนี้ กับคันนี้จะทำอะไรต่อไปก็ รอติดตามชมกันครับ ตอนนี้อยู่ที่ทุนนะฮะว่า จะมีแค่ไหนยังไงแต่รถคันนี้คงไม่ได้ทำอะไรมาก ที่จะทำก็เป็นตัว A1 ครับ ตัวผมเองอยากทำเป็นรถดริฟต์แต่ไม่ใช่เป็นแบบแข่งดริฟต์จ๋าแล้วนะคือเอาแค่ขับสนุกไปซ้อมเล่นกับเพื่อนๆที่สนาม แค่นั้นพอ ก็ติดตามชมกันต่อไป